ข่าวดีมาแล้วนะครับพี่น้อง เกาหลีใต้ก็ จะประกาศรับสมัครสอบมาแล้วนะครับผม ใน2ประเภทงานนะครับผม หลังจากที่รอคอยกันมายาวนานมาก นะครับผมรอกันมานานมากนะครับผมบางคนก็รอมาปี2ปีแล้วก็ยังไม่ได้เปิดสอบนะครับเนาะ จะเปิดสอบอยู่2หน่วยงาน2ประเภทงานก็คืองานอุตสาหกรรม และก็เกษตรปศุสัตว์นะครับผมรอบนี้ไม่มี ก่อสร้างนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับผมก็เห็นทางเว็บไซต์ทางประเทศเกาหลีใต้ เขาประกาศออกมาแล้วผ่านทางเว็บไซต์ของเกาหลีนะครับว่า จะให้ประเทศไทย รับสมัคร สอบภาษาเกาหลีเพื่อมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ นะครับผม ด้วย หน้างานประเภทงานก็คืองานอุตสาหกรรมและก็งานเกษตรปศุสัตว์ นะครับ แต่ทาง EPS เองยังไม่ได้ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผม EPS ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการเพราะว่า รายละเอียดต่างๆมันเยอะมากว่าจะสอบ สมัครได้ยังไง จะสอบที่ไหนรายละเอียดอะไรยังไง เขาต้องรอรายละเอียดให้ชัดเจนเขาถึงจะประกาศนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้พี่น้องใจเย็นๆแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าน่าจะ 99% แล้วนะครับว่า จะเปิดสอบแน่นอน นะครับ ก็ทางเว็บไซต์เขาก็ลงมาแล้วก็ทางโรงเรียนพัฒนาอาชีพก็ลงมาเหมือนกัน นะครับผมเขาก็ไปเอาข่าวจากเว็บของเกาหลีมานะครับผมโว้ยคือบอกไทยคักแต่มือนี่ ประเภทงานก็คืองานอุตสาหกรรม ก็จะเปิดรับสมัครนะครับผมงานอุตสาหกรรมจะเปิดรับสมัครวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2565 นะครับ ฟังอีกรอบนะครับ รอบอุตสาหกรรมเปิดรับสมัครวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2565 และก็ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบวันที่ 11 เมษายน 2565 นะครับผม ไปสมัครสอบแล้ว ใครที่มีสิทธิ์ที่จะสอบเขาจะประกาศในวันที่ 11 เมษายน แล้วก็ จะเริ่มสอบ กันวันที่ 18 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน เมษาพฤษภามิถุนาสอบ 3 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มสอบวันที่ 18 เมษายนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับผม และก็อีกงานประเภทหนึ่งก็คืองานเกษตรปศุสัตว์ งานเกษตรปศุสัตว์จะเป็นงานประเภทเดียวกันนะครับผมนะ การเกษตรปศุสัตว์จะ เริ่มสมัครวันที่ 20 ถึง 22 เมษายน 2565 และก็จะประกาศ ผู้มีสิทธิสอบวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 เริ่มสอบวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมข่าวเขามาประมาณนี้นะครับนี่ก็คือได้ข่าวมาจาก ทางโรงเรียนที่ไปแปลมานะครับผมทางโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรก็แปลมาให้ประมาณนี้ นะครับผมแต่ทางหน่วยงาน EPS Thailand ซึ่งเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้โดยตรงเขาก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ นะเมื่อเช้านี้8 ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาก็ประกาศมาประมาณนี้นะครับว่า ก่อนจะสมัครสอบรู้หรือยังว่าคุณมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับผมนี่คือทางหน่วยงาน EPS ประกาศมานะครับ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการเปิดรับสมัครสอบเพื่อไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีในระบบ EPS ขอให้ติดตามประกาศจากกรมจัดหางาน คำเตือน อย่าหลงเชื่อบุคคลที่จะแอบอ้างว่าจะช่วยให้ไปทำงานเกาหลีใต้ได้เร็วขึ้น การไปทำงานด้วยวีซ่า E9 แรงงานทั่วไป จะต้องผ่านการจัดส่งของกรมจัดหางานเท่านั้น นะครับผมดังนั้นผู้ที่สนใจจะไปทำงานประเทศเกาหลีขอให้รอก่อนนะคะหากมีการเปิดรับสมัครจะรีบแจ้งให้ทราบทันที การเรียนภาษาเกาหลีก่อนสอบจะเรียนด้วยวิธีไหนก็ได้ขอให้สอบผ่านเท่านั้น นะครับผมขึ้นอยู่กับตัวผู้สมัครเองเนื่องจากการทดสอบจะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมด โดยน้องๆจะต้องมีความรู้ด้านภาษาเกาหลีจึงจะสอบผ่าน เกณฑ์คะแนนการสอบผ่านก็สูงขึ้น ผู้ที่สอบผ่านไม่ได้รับประกันว่าจะได้ไปทำงานที่เกาหลีทุกคน ดังนั้นโปรดพิจารณาก่อนที่จะเข้าสู่ระบบ การสมัครไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีหรือในวงเล็บ EPS ทุกขั้นตอนมีค่าใช้จ่าย ดังนั้นขอให้พิจารณาความพร้อมของตนเอง คุณสมบัติก็คือเพศชายและหญิงอายุระหว่าง 18 ถึง 39 ปี ณวันรับสมัครไม่จำกัดวุฒิการศึกษา นะครับผม และก็ตาไม่บอดสี ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นโรคที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานและไม่เป็นโรคที่เกาหลีกำหนดเช่น ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบบี วัณโรคเป็นต้น ไม่เคยพำนักอยู่ในเกาหลีด้วยวีซ่า E9 และ E10 รวมกัน5 ปีและมากกว่า5 ปีขึ้นไป นะครับผมไม่เป็นบุคคลมีประวัติอาชญากรรมในไทยและในเกาหลี ไม่เป็นบุคคลห้ามเดินทางออกประเทศไทย ไม่เป็นบุคคลมีประวัติการถูกเนรเทศหรือเคยถูกปฏิเสธเข้าเกาหลี นี่คือคุณสมบัติย่อๆนะครับผมสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างต่างๆกะให้พี่น้องไปดูได้ในเพจ EPS Thailand แล้วก็ให้รอนะครับว่าเขาจะประกาศ ให้รับสมัครวันไหนเพราะว่าตอนนี้ EPS เขาต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนเขาถึงจะประกาศอย่างเป็นทางการ นะครับเด้อบางคนก็ว่าเมื่อไหร่จะเปิด อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ EPS จะประกาศอย่างเป็นทางการเขาต้องรอรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับว่าต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติอะไรบ้าง นะครับผมต้องมีโรคต้องห้ามอะไรบ้างที่เขาไม่เอานะ เปิดรับสมัครที่ไหนจะสอบยังไง มีอะไรบ้างมีเอกสารอะไรบ้างในการที่จะสอบ แบบไหนเว็บไหนอะไรยังไงเขาต้องมีรายละเอียดก่อน เขาถึงจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับขอให้เข้าใจตามนี้นะพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอ้า คนที่เขาบ่รู้ก็มีก็ถามผมมานะครับว่า ที่เราไปสอบเนี่ยเราไปสอบนี่ เราให้โรงเรียนหางานให้ใช่ไหม ต้องบอกสินะครับพี่น้องว่าโรงเรียน ไม่ได้หางานให้นะครับ โรงเรียนคือสถานศึกษาภาษาเกาหลี นะครับผมเป็น สถานที่อบรมภาษาเกาหลี เพื่อที่จะให้คุณเข้าไปสอบ นะครับโรงเรียนไม่มีสิทธิ์ไม่มีหน้าที่หางานให้คนงาน นะครับผมและก็ EPS ก็ไม่มีหน้าที่หางานให้คนงาน อยู่ที่นายจ้างของเกาหลี จะเป็นคนมาเลือกคุณเองพอคุณสอบผ่านปุ๊บ EPS มีหน้าที่ส่งรายชื่อของคุณที่สอบผ่านมาให้ประเทศเกาหลีให้นายจ้างทางเกาหลีเขาเลือกเขาก็เลือกเบิ่งโอ้ผู้นี้ถูกตาต้องใจผู้นี้หุ่นดีสูงยาวเข้าดีโอ้ผู้นี้หุ่นเพี้ยวดีเป็นตะคล่องแคล่วว่องไวก็เอาผู้นี้ใช่แล้วแต่นายจ้าง ถ้านายจ้างบ่เลือกมันเจ้าสีหน้าตาดีรูปหล่อสูงยาวเขาดีจังไดถ้าเขาบ่เลือก เขาบ่ถืกตาต้องใจเขาก็บ่เลือกนะ อันนี้มันเป็นจังซี่อีหลีในระบบนี้เขาบ่รับประกันว่าคุณต้องได้มาทุกคน นะครับเด้อ แล้วที่สำคัญกับมื้อนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์มาถามผมอีกมื้อนี้ผมถามผมว่า งานอะไรอยากรู้ว่างานอะไรได้เงินดีกว่าและสบายกว่า วัดคำสิเว้าผมก็บอกเลยว่าผมไม่รู้ครับ ผมก็ตอบตรงๆไปเลยว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่างานอะไรได้เงินดีกว่า งานอะไรสบายกว่า ผมจะบอกให้ เกาหลีใต้นี่งานเกาหลีนี่ งานที่สบายงานที่รายได้ดีนี่มันมีครับแต่มันก็ไม่เยอะ มันเป็นงานที่คนประเทศเขาไม่ทำกัน บางอย่างเขาไม่ทำเลย นะครับอันนี้บอกให้พี่น้องฟังผมก็เลยบอกว่าลูกผมเลยบ่รู้ว่า งานอะไรที่ได้เงินดีกว่าและ สบายกว่าผมไม่รู้จริงๆอันนี้เว้าตามความซื่อ นะบางคนเขาก็มาตกงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับผลิตรถยนต์บางคนเขาก็มา อุตสาหกรรม พวกอาหารหรือว่าบางคนมางานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับรีไซเคิล เนี่ยคือยังพวกขยะพวกนี้ อันนี้คือนี่ขยะล้วนๆแล้วนี่พี่น้องทั้งหลังผมนี่กองขยะเลยนี่เดี๋ยวจังน้อยเขาก็มาเก็บแล้ว นะเขาเก็บไปเขาก็จะไปคัดแยกบางคนนี่คือเพื่อนผมทำงานอยู่โรงงานขยะนี่ได้เงินเดือนหลายครับพี่น้องมีแต่บัก3 ล้านกว่าทุกเดือน นะถึงเวลาเขาก็พาไปหาเก็บขยะหนาวปานนี้ก็ได้ไป เอาขยะแต่บ้านนี้ การเกี่ยวกับขยะนี่เขาจะแยกขยะดี ขยะเปียกขยะแห้งอย่างต่างๆพวกกระดาษพวกพลาสติกพวกกวางโฟมพวกขวดแก้วขวดพลาสติก ซุ้มเป็นโฟมเป็นนั่นนี่เขาจะแยกกันชัดเจนมันก็เลยจะง่ายหน่อยแต่ว่าบางที่มันก็สกปรกอยู่ งานรีไซเคิลนะครับพี่น้องแต่ก็ได้เงินดี แต่บางมองก็ได้บ่ดีก็มีอันนี้แล้วแต่ นะมางานอุตสาหกรรมนี่มันก็หลายอย่าง ผมก็บอกว่าหมดคือจังของผมมานี่ว่ามาเฮ็ดอะคริลิก สุดท้ายแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่เครื่องปั๊มเครื่องปั๊มได้เงินดีหรือเปล่าก็แล้วแต่โอ บางคนก็บ่มีโอ นะบางคนมีโอมันก็ได้เงินบ่หลายนะครับพี่น้องแล้วแต่ดวงไผดวงมันผมบอกบ่ถูกขนาดผมนี่ลูกชายผมก็จะสอบรอบนี้แหละ ลูกชายผมก็รอมา2 ปีแล้วรอสอบมา2 ปีตั้งแต่อายุ19ตอนนี้22แล้ว2 ปีกว่าแล้ว ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะให้ลูกชายผมสอบมางานประเภทไหน จักสิมาอะไรรถยนต์หรือสิมาอะไรไฟฟ้าหรือว่าสิมาอีหยังเนี่ยผมไม่รู้ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ผมด้วยกรุณาคอมเมนต์ผมด้วยมางานอันนี้ได้ครับดีโอ้ยงานอันนี้ได้ครับสำบาย นะเราลงไปเลยประเภทงานนู่นนี่นั่นแล้วมันจะมาตรงปกบ่ล่ะบัดนี้ จะมาตรงปกบ่มาตกงานพลาสติกโอ้งานพลาสติกจักเป็นงานแบบใดบางคนมาม้วนพลาสติกบางคนมาลื้อพลาสติกบางคนมา เกี่ยวกับพลาสติกอย่างต่างๆเนี่ยบางคนมาเกี่ยวกับเหล็กคุณคือยังคุณในประเทืองนี่มาเกี่ยวกับเหล็กเหล็กเขาก็มาให้ดัดเหล็กดัดหยังจังซี่นะมาอยู่กับคนต่างชาติ นะบางทีก็บ่ค่อยถือกันกับเขาปานใดเพราะว่าคนเก่าอยากแสดงกล้ามดากก็มีเนี่ยแล้วแต่สิมาเจอ แต่คนไทยเฮามันก็เฮ็ดได้เบิดนั่นแหละอยู่ที่ความพอใจของเฮา นะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นงานหยังก็แล้วแต่เกษตรปศุสัตว์งานก่อสร้างหรือว่างานอุตสาหกรรมนี่ แล้วแต่ความพอพึงพอใจของเฮา เนาะแล้วแต่เฮาสิมาตกงานแบบใดเฮามาตกงานแบบนี้ถ้าใจเฮาบ่มักเฮาก็บ่มักคือเก่า แต่ที่เนี่ยนี่มางานหยังก็ตามถ้าว่ามีโอมันก็ได้เงินบ่หลายดอก แต่ว่าก็ดีกว่าเมืองไทยดีกว่าเมืองไทยอยู่แล้วค่าแรงเขาเดือนละ50,000นะครับเด้อนะอันนี้เว้าสู่พี่น้องคือฟังตรงๆสำหรับผมนะความคิดผมว่าผมบ่มีปัญญาหาเงินได้เดือนละ50,000อยู่เมืองไทย คนที่ได้หลายกว่านี้ก็จะมาว่าผมเด้อผมบ่ได้หมายถึงหมู่เจ้าผมหมายถึงผมว่าค่าแรงมันดีกว่าเมืองไทยเฮาแน่นอน นะครับผู้ใดอยู่เมืองไทยได้เงินหลายแล้วก็ดีไปอันนี้บ่ได้ว่ากันนะครับเด้อสำหรับผู้ใดอยากมาก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับลองศึกษาเบิ่งดีๆพิจารณาแล้วก็ หาข้อมูลหรือว่าเรียนภาษาเกาหลีรอ นะก็ <coughs> เรื่องว่าจะสอบผ่านหรือบ่สอบผ่านอยู่ที่ตัวของหมู่เจ้าถึงแม้ว่าจะมาเรียน ครูก็สอนคุณได้แค่ในโรงเรียนหลังจากนั้นอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะจดจำแค่ไหนจำคำศัพท์ได้แค่ไหนคำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมบอกลูกผมก็คือผมบอกหมู่เจ้านี่แหละ ว่าเฮ็ดแบบไหนผมมีแต่บอกลูกว่าให้จำคำศัพท์แล้วก็คุณครูสอนหยังมากก็ให้จำเอาให้ไปหาใน YouTube ข้อสอบที่เขามาเปิดเผยใน YouTube ที่เขาเอามาแชร์กันใน YouTube เยอะมาก <coughs> ให้ไปหาเอาให้ไปหาเบิ่งนะมันเป็นคำเขียนคำอ่านยิ่งเรื่องรูปภาพนี่ถ้าบ่ได้เรื่องรูปภาพเราก็เลี้ยวรถ นะอย่าพลาดเรื่องรูปภาพผมบอกเลยเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นมาซิคือเป็นแว่นตาเป็นรองเท้านั่งต่างๆเรื่องในตัวเฮานี่อย่าให้พลาดเรื่องรูปภาพ นะครับพี่น้องเด้อผมสิเว้าให้ฟัง มันสิมายากมันสิมายากอันซุ่มให้เฮาอ่านนี่คำอ่านคำหยังให้เติมคำเติมหยังนี่อันนี้ผมปวดหัวนำอยู่พี่น้องอันนี้พี่น้องก็ลองพิจารณากันเอาเองผมก็บอกหมู่เจ้าได้ซ้ำนี่ผมก็บอกลูกผมได้คือกันซ้ำหมู่เจ้านี่ล่ะ มันสิสอบผ่านบ่ผ่านก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ลูกผม นะเขามีความตั้งใจมันก็ผ่านแค่นั้นล่ะ นะแล้วผ่านแล้วสิได้มาหรือบ่ได้มาก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือเก่าบ่มีผู้ใดรับประกันได้โรงเรียนก็บ่รับประกันผู้ใดได้ แล้วโรงเรียนก็บ่ได้สอบบ่ได้ รับประกันว่ามาเรียนที่นี่สอบผ่านทุกคนโรงเรียนบ่มีโรงเรียนไหนรับประกันได้ แล้วบ่มีโรงเรียนไหนรับประกันว่าโรงเรียนฉันสอบผ่านแล้วได้ไปทุกคนก็ไม่มีใครรับประกันได้ เราบ่ได้บอกว่ามาแล้วได้ดีทุกคน ผมก็ไม่เคยพูด นั่นมันบ่แม่นความจริงที่จะได้ดีทุกคนไม่ใช่ความจริง ไม่งั้นมันไม่มีการย้ายการย้ายงานไม่มีการดูดแท็ก ผมเว้าผมสิเว้าทุกอย่าง ผมเว้าตรงๆ ผมเว้าทุกมุมของประเทศเกาหลีใต้ ผมบ่ได้ว่าโอ้ยดีเบิดประเสริฐเลิศแล้วทุกอย่างได้เงินดีโอ้ได้ส่งเงินเดือนละแสนสองแสนทุกคน ผมไม่เคยพูด แล้วแต่ดวงครับ แล้วแต่ดวงไผดวงมัน ผมบอกให้พี่น้องฟังแบบนี้นะครับเด้อมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ ผมเอาขยะเปียกมาทิ้งนะครับเอาขยะเปียกมาทิ้งก็เลยได้มานั่งเว้ากับพี่น้องอยู่บ่อขยะนี่แหละบ่ได้ออกไปทุ่งนาบรรยากาศบ่ดีปานใดครับพี่นี่คือฝนที่ตกนี่นะครับเด้อผู้ใดสิมาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเกาหลีใต้นี่ผมว่ายังเป็นประเทศที่น่ามาอยู่คือเก่าผมยังสนับสนุนพี่น้องมาทำงานในเกาหลีใต้สำหรับคนที่มีอายุ 18ถึง39 ปี ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษา เพื่อเป็นกำลังใจให้สนองได้ทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ฟังต่อไปเรื่องสลอของชาวบ้านคนก็กำลังเบิ่งดีก็สิพ่อ20,000แล้วคันเว้าเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียคนเบิ่งดีๆก็จังว่าพี่น้องนะมันมีหลายอย่างอยู่สิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนมื้อนี้คนติดโควิด600,000กว่าครับมื้อวาน500,000กว่า สถานการณ์ยังบ่ปลอดภัยในเกาหลีตอนนี้ แต่ยังโชคดีที่เขายังให้คนไทยสอบมาอยู่นะครับเด้อเอาจังไดก็ต้องสู้กันไปพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนินต่อไปนะครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับกลับห้องกันครับมืดแล้ว